สวัสดีค่ะวันนี้ vdoschool ดอท คอม ก็จะมาแนะนำเรื่องการใช้ Macintosh เบื้องต้นนะฮะสำหรับมือใหม่จริงๆที่ซื้อ Macintosh มาก็จะแนะนำเรื่องของการเปิดโปรแกรมต่างๆนะฮะ เปิดแอปพลิเคชันอะไรเงี้ย เราขึ้นมา อ้าว เราไม่เห็นมีโปรแกรมอะไร ถ้าเขาไม่ได้เซตโปรแกรมมาไว้ตรงนี้ เราก็มาที่ตัว Finder เปิดหน้าขึ้นมา มาที่ Go นะฮะ เสร็จแล้วโปรแกรมเนี่ยมันจะอยู่ในแอปพลิเคชัน คือตัวนี้นะฮะ เราอยากรู้ว่าเครื่องเรามีโปรแกรมอะไรบ้าง เราก็มาที่ Go แล้วก็มาที่แอปพลิเคชัน เราเปิดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน นี่นะฮะ เราก็จะเห็นว่ามีโปรแกรมต่างๆขึ้นมา มี Photoshop มีอะไรทั้งหลายแหละ เอาละ ทีนี้เราอยากจะได้โปรแกรมของเราให้มาวางอยู่ตรงนี้ ทำยังไง ง่ายๆฮะ ก็คือสมมุติว่าเราไม่ อ่า เราจะเอา Safari ออกนะฮะ เราไม่อยากให้อยู่ตรงนี้ เราคลิกขวาเลยฮะ เสร็จแล้วมาที่ Option เสร็จแล้วเราก็มา Remove from Dock นี่นะฮะ แค่นี้เอง Safari ก็ออกไปละ สมมุติว่าเราไม่เอา Firefox เราก็คลิกขวามาที่ Options มาที่ Remove from Dock ฮะ ออกไปแล้วฮะ อ่า Google เหมือนกัน แล้วก็คลิกขวา Option Remove from Dock ออกไปแล้วฮะ โปรแกรมไหนที่เราไม่ได้ใช้บ่อยๆ เราก็ไม่ควรเอาออกมาให้มันรกนะฮะ บางทีโปรแกรมที่เราต้องการใช้บ่อยๆ เราก็คลิกเลือกทีเดียวมันก็มาเลย ตอนนี้เราก็อยากจะใช้โปรแกรม Firefox ขึ้นมาแหละ เราอยากเอามาไว้ตรงเนี้ย นี้เราก็มาดูที่แอปพลิเคชัน เราก็มาดู Firefox ตัวนี้จะเรียงเรียงกันตามตัวหนังสือนะฮะ A จะอยู่ข้างบน Z จะอยู่ข้างล่าง Firefox ก็ตัว F ตัว F ก็อยู่แถวๆนี้ฮะ แล้วก็ลงมาดู นี่ฮะ เราจะเห็นโปรแกรม Firefox อยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราหาไม่เจอ เราสามารถพิมพ์ตรงช่องนี้ก็ได้ฮะ พิมพ์คำว่า Firefox แล้วก็พอเราพิมพ์คำว่า Firefox เสร็จแล้วให้เราเลือกตรงนี้ว่าแอปพลิเคชันด้วยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จับตรงนี้นะฮะ เราคลิกแล้วเราก็เอาเมาส์จับ เราก็กดค้างไว้นะฮะ แล้วก็ลากมา ลากมาเสร็จแล้วเราก็มาที่แถบข้างล่างนี่ฮะ มันจะแยกออกให้เราทันที สมมติว่าเราอยากเอาพวก Firefox ของเราเนี่ย เอามาไว้แถวๆนี้ เราก็ปล่อย ปล่อยเมาส์ปุ๊บ ตัว ไอคอนสำหรับเข้าโปรแกรมก็จะ มาอยู่ตรงนี้ อย่างนี้เราก็ไปเอา Google Chrome Google Chrome แล้วก็เมาส์จับแล้วก็ลากลงมานะฮะ เอามาไว้ในกลุ่มเดียวกัน กลุ่มที่เป็นอินเทอร์เน็ตจะได้หาง่ายๆ อ่า นี่ฮะ เสร็จแล้วเราก็ไป หาอีกตัวหนึ่งก็คือ Safari นะฮะ Safari ก็จะเป็นแอปที่ติดมากับ Macintosh แล้วก็จับ Safari แล้วก็ เอามานี่มาไว้ตรงกลางนี่ฮะ แล้วก็ปล่อยนี่ฮะ วิธีการ เอาโปรแกรม Launch ขึ้นมาก็ง่ายๆแบบนี้นะฮะ ส่วนพวกโปรแกรมที่เกี่ยวกับ อ่า Photoshop นะฮะ บางตัวเราก็ต้องเข้าไปก่อน สมมุติว่า เราอยากจะ ใช้โปรแกรม Adobe Premiere ให้เราเปิด ตรงนี้ขึ้นมาเราจะเห็น Adobe Premiere อยู่ตรงนี้ เราก็เอาเมาส์จับ Adobe Premiere ตรงนี้นะฮะ เราไม่ได้มาจับโฟลเดอร์นะฮะ อันนี้เป็นโฟลเดอร์ อันนี้เป็นโปรแกรม ถ้าเกิดว่ามีอย่างนี้แสดงว่าโปรแกรมอยู่ในโฟลเดอร์นะฮะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้โปรแกรมอยู่ตรงนี้เลย เราจับตรงนี้เลย นามสกุลของโปรแกรมจะเป็นนามสกุล .app นะฮะ สังเกตดูว่า ของ Macintosh เนี่ย โปรแกรมจะเป็นนามสกุล .app นะฮะ อ่ะ แล้วก็จับ Premiere แล้วจับตรงนี้เสร็จแล้วแล้วก็ลาก ลากลงมา เรามาเอาไว้ใกล้ๆ Photoshop เราก็มาวางไว้อย่างนี้ นี่ฮะ เราก็จะได้โปรแกรมที่เราต้องการ หรือว่าโปรแกรมที่เราเรียกใช้บ่อยๆ แล้วก็เอาขึ้นมาไว้ เวลาเราเอาเมาส์ออกมันจะยุบลงไป งานแอปพลิเคชันนะฮะ ใน Mac เนี่ย โปรแกรมเราจะเรียกกันว่าแอปพลิเคชัน หรือว่าเรียกสั้นๆว่าแอป เราจะเห็นว่าตอนนี้ถ้าเราเปิด แอปเยอะๆหลายตัวมันก็จะกินทรัพยากรของเครื่องเนาะ เราก็มาดูว่าอันไหนที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย เราก็มาปิดซะก่อน เรารู้ได้ยังไงว่าเราเปิด มาดูตรงนี้นะฮะ เนี่ยข้างล่างมันจะมีจุดดำๆเนี่ยก็คือ เราเปิดใช้โปรแกรมนี้อยู่นะฮะ อันนี้เราก็เปิดมีจุดเนี่ยก็เปิด ตัวนี้ก็เปิด ตัวนี้ก็ยังเปิดอยู่ Photoshop ก็เปิดอยู่นะฮะ เนี่ย เรารันได้รันโปรแกรมทิ้งไว้หลายตัวโดยที่เราปิดบางทีโปรแกรมมันไม่ได้ปิดให้เรานะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีการปิดโดยมาที่โปรแกรมนะฮะที่เราจะปิดเนี่ยเราเห็นเม็ดดำๆอยู่ข้างล่างเนี่ย เราก็ต้องคลิกขวาที่โปรแกรมเสร็จแล้วเราก็มาเลือกคลิกออกไป นะฮะ ตอนนี้ลายก็ไม่มีตัวจุดดำๆขึ้นมาข้างล่างละ เรามาปิด วี แอล ซี เราก็คลิกขวาแล้วก็คลิกออกไป ฮะเนี่ยฮะ วี แอล ซี ก็ปิดไปเรามาปิด Firefox คลิกขวาเลยฮะแล้วก็ปิด ก็จะไม่มี ปิด Office คลิกออกไป นี่ฮะ แล้วเราก็มาปิด Photoshop เพราะว่าเราไม่อยากให้กินทรัพยากรของเครื่องนะฮะแต่ Finder นี่มันต้องมีจุดอยู่แล้วนะคะเพราะว่า Finder นี่เป็นหน้าจอ เป็นหน้าจอหลัก ที่เราต้องใช้งาน นอกนั้นก็ปิดให้หมดสมมติว่าเราใช้โปรแกรม Final Cut อยู่ เราก็เปิดโปรแกรม Final Cut จะได้ใช้งานได้เต็มที่ นะฮะ นี่ฮะเราก็ปิดหมดวิธีปิดเงี้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ แล้วเราก็ใช้งานโปรแกรม Final Cut ของเราได้สบายๆ จะได้ไม่มี การหน่วงเครื่องหรือว่ามีทรัพยากรอื่นแอปเตรียมพร้อมที่จะรันอยู่เสมอๆอย่างนี้ฮะ อันนี้ก็เราก็ทำการปิดแอปไปเรียบร้อยแล้ว